เรื่องราวนี้ต้องบอกว่าไม่หวั่นแม้ในวันฝนตกนะคะสำหรับผู้ชายคนนี้
ค่ะ ค่ะ
ยอมลงทุนขี่รถจักรยานยนต์ฝ่าฝนไปไม่กลัวฟ้าผ่าด้วยนะคะเพื่อจะได้ไปสูดดมกางเกงในของผู้ชาย
อืม ครับ เนาะ
โอ๊ย พยายาม
ที่หน้าหอพักแห่งหนึ่งพอได้ดมแบบชื่นใจแล้วก็ก็จากไป
ครับ อืม
เออ
แล้ว
โอ
ฝนต้ งฝนตกอะไรก็ไม่พักไม่เว้นเลยเหรอพ่อคุณ
แล้วกลิ่นมันจะชื้นไหม
ครับ
คุณอย่าไปจินตนาการถึงขั้นนั้น โอ้ ดิฉันก็ไม่อยากจะจินตนาการ
คือวงจรปิดบันทึกภาพพฤติกรรมของชายคนนี้ไว้ชัดเจนเลยค่ะขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในหอพักแห่งหนึ่งนะคะเวลาตีสามของวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนจุดนี้อยู่ในเทศบาลนครอุดรธานีนะคะแล้วก็คือก็มาดอมๆมองๆนะคะแล้วก็เดินตรงเข้ามาที่ราวตากผ้าเลยค่ะ
อืม ครับ
พฤติกรรมก็คือส่องหากางเกงชั้นในของผู้ชายที่ตากไว้แล้วหยิบขึ้นมาแบบสูดดมแบบเต็มปอด
แบบ แบบ
นี่
เต็มปอด
คือจะคงชื่นใจมากอะนะ
โอ้นักข่าวเขียนไว้แบบนี้เลยว่าเต็มปอดนะคะก่อนเดินออกจากหอพักแล้วก็ขี่รถหลบหนีไปโดยแต่เขาไม่ขโมยไปนะ
อา
ครับ
มาดมเฉยๆ
อ๋อ ขอแค่ดมก็เพียงพอใจ
ใช่ขอได้ดม
อย่างเงี้ย
ไม่ได้ขโมยติดมือไปด้วยนะคะฝั่งของนายบอลเจ้าของร้านส้มตำไก่ย่างหน้าหอพักที่เกิดเหตุค่ะบอกว่าคืนเกิดเหตุขณะเตรียมของไว้ขายเห็นคนก่อเหตุขี่รถเข้ามาในหอพักทีแรกนึกว่ามาหาญาตินะตอนตีสามอะนะทีแรกนึกว่ามาหาญาติค่ะพอสักพักเขาเดินออกมาแล้วก็หันมาเห็นตนเองเขาก็ทำท่าตกใจก็เลยรีบขี่รถหลบหนีดูมีพิรุธมากๆเลยค่ะด้วยความสงสัยก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูถึงได้รู้ว่าเขาหยิบกางเกงชั้นในของผู้ชายขึ้นมาดมอ่ะแล้วไม่ได้ดมตัวเดียวดมไปเรื่อยๆดมหลายตัวมากเลยแน่
ค่ะ
เจ้าของร้านส้มตำว่าอย่างนี้นะคะก็เลยจะอยากจะฝากเตือนทุกคนบอกว่าระวังหน่อยนะวันนี้อาจจะมาแค่ดมแต่วันหน้าอาจจะทำอะไรที่ไม่ดีมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ
ไม่มีครับไม่มีอะไรหายครับผม
มีแค่เข้ามาดมเฉยๆ
ใช่ครับผม
อ๋อ
มาดมแล้วก็จากไปครับ
ไอ้ที่ดมนี่ของใครบ้างล่ะนั่น
ของน้องบ้านนี้กับของน้าครับ
อ๋อแต่ของผู้ชายล้วนๆเลย
ล้วนๆเลยครับ
ทีนี้พอสมมุติถ้าเกิดเราไปจับเขาได้อย่างเงี้ยเราลองคิดเล่นๆนะว่าเราจะแจ้งข้อหาอะไรกับเขาอะ
อา นั่นน่ะสิ
เพราะว่าไม่ได้ขโมย
เพราะว่าก็ไม่ได้ขโมย
แค่มาดม
เออ
เดือดร้อนรำคาญเอาได้ไหมก็ไม่รู้นะ
ได้ไหมได้ไหม
เออ อย่างนั้นได้หรือเปล่า
เออ
คือทำให้คนที่อยู่พักอาศัยเออหวาดกลัว
ความหวาดกลัว
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยวิตกกังวลอะไรอย่างเงี้ยนะ
อย่างนี้เนาะเออแต่มาดมกางเกงในผู้ชายเนาะผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์มา
ก็แปลกๆดีนะ
ฝนก็ตกโอ้
นะ โอ้อะ
ยังยังยังไม่หมดแค่นี้ค่ะเดี๋ยวมีอีกเรื่องนึงแต่คราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องของขโมยแล้ว
อ่านี่ขโมยละ
มีการขโมยแล้วนะคะ
อืม
ค่ะ
ไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะคดีนี้เนี่ยเขาบอกว่าขโมยเข่งใส่ขยะทำเอาเจ้าของร้านค้าที่อยู่ริมถนนสายในเมืองบ้านหนองนารีเนี่ยต้องโพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะแล้วก็มีการลงไว้ในกลุ่มแบบนี้นะคะบอกว่าเนี่ยคนร้ายเนี่ยทำทีขี่รถจักรยานยนต์ผ่านร้านแล้วก็มาหยิบเข่งขยะของฉันไปถ้าขอกันดีๆก็จะให้นะไม่ต้องมาขโมยกันแบบนี้พอโพสต์ข้อความออกไปชาวเน็ตชาวเน็ตเนี่ยชาวเน็ตเนี่ยมาคอมเมนต์รัวๆปนขำนะคะบอกว่าขยะอาจไม่สำคัญแต่กลิ่นมันคงมีมน
กับ อ๋อ
อ๋อค่ะ
สงสัยต้องเก็บถังขยะเข้าบ้านแล้วล่ะแบบนี้ นี่ค่ะ
อืม
มันเป็นเรื่องของการดมดมจริงๆเลยนะสองสองข่าวนี้นะ
สองข่าวแล้วนะเออ
แต่ละมื้อแต่ละ
เออ
เดย์ ที่เจอเนี่ยนะคะ
เออบางบางคนถึงขั้นแนะนำบอกว่าเจ้าของเนี่ยอย่าลืมล็อกเข่งด้วยกุญแจไปเลยจะได้ไม่หายอีกนะคะ
อืม
งานนี้ผู้เสียหายอยากจะเตือนภัยค่ะว่าอยู่ในยุคนี้เนี่ยอะไรก็ไม่แน่นอนแม้แต่ของไร้ค่าอย่างเข่งใส่ขยะคนก็ยังมองเห็นค่าขโมยไปได้แถมยังไม่เกรงใจกล้องวงจรปิดเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ